เจริญพรท่านผู้ชมครับ เหนื่อยมากเลยวันนี้ครับ แต่ก็ภูมิใจที่สุดครับ ได้อบรมรุ่น 700 ครับ 700 นะครับ 699 ผ่านไป เมื่อสักครู่รุ่น 700 ได้มาบรรยายให้กับนายทหารจากประเทศกัมพูชาครับ แล้วก็ทหารจากประเทศเมียนมา สุดท้ายก็ได้พูดคุยสรุปงานกับท่านผอ.จอยครับ สริสาสัญญกำธรนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะครับ ท่านเพิ่งเดินกลับไปเมื่อสักครู่นี้สรุปด้วยความมุ่งมั่นและปรารถนาที่จะช่วยกันพัฒนาศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะครับ ให้เป็นทุกคำตอบของทุก เขาเรียกว่าทุกคำตอบอะอยู่ที่มาบเอื้องให้ได้นะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องนะครับ โดยหลวงพ่อดรสังคมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ครับ ของมาบเอื้องของเรานะครับ มาบเอื้องโดยดรวิวัฒน์สัญญกำธรครับ ท่านอาจารย์ยักษ์ที่พวกเรารู้จักและคุ้นเคย ท่านก็เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ มาบเอื้อง เป็นคนลงมือปลูกต้นไม้ ปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างนะครับ ด้วยมือของท่านเอง 20 กว่าปีท่านผู้ชมครับท่านตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว อาจารย์ดรวิวัฒน์สัญญกำธรของเรานะครับ โดยผลงานที่ท่านทุ่มเทฟันฝ่าอุปสรรคนะอย่างที่เธอทั้งหลายได้เห็นในประวัติของมาบเอื้องนะครับ ตั้งแต่ขุดดินปลูกต้นไม้ โอ้ยเสียงจอบกระทบดิน ปิ้งปิ้งปิ้งอย่างที่เห็น วันนี้ดูสิครับ ป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างตามแนวทางพระราชดำริ คือมีกินมีอยู่มีใช้และได้รับความร่มเย็นครับท่านผู้ชม หลวงพ่อค่อยๆเดินทอดน่อง เหนื่อยครับ ค่อยๆเดินมาชมอ๋อโซนนี้เขาเรียกว่าโซนภาคเหนือนะครับ เห็นไหมครับ สามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยภาคเหนือครับวันนี้หลวงพ่อดรสังคมก็มาบรรยาย3งานด้วยกันครับท่านผู้ชม วันนี้ครับ ตี 5:30บรรยายให้กับอบจ.และสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีครับ จากนั้นบิณฑบาต 8 โมงก็บรรยายให้กับนายทหารจากประเทศเมียนมาครับ จากนั้นตอนบ่ายวันนี้ก็นายทหารจากประเทศกัมพูชาครับ ถ้าหากความรู้ความสามารถและสิ่งที่เราทำแล้วเกิดประโยชน์ให้กับโลกกับแผ่นดินเราก็ยินดีครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ไง ท่านผู้ชมครับคำตอบอยู่ที่มาบเอื้องนะครับ ผมเติมเข้าไปอีกว่าทุกคำตอบอยู่ที่มาบเอื้องครับ โดยการนำทัพ ของดร.วิวัฒน์สัญญกำธรครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน ศาสตร์พระราชาในการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ต้องยอมรับว่าท่านคือ top นะครับเขาเรียกว่า one of the best in the world เลยล่ะครับดร.วิวัฒน์สัญญกำธรของเรา หลวงพ่อดร.สังคมก็ได้รับนิมนต์ จาก อาจารย์ยักษ์นะครับขึ้นไปนิมนต์ พระอาจารย์ดร.สังคมที่ดอยผาส้มครับ ตั้งแต่ปี 2551 นะครับหรือ 49 ขอโทษ 49 อาจารย์ยักษ์ก็นิมนต์ครั้งหนึ่ง เพราะตอนนั้นหลวงพ่อดร.สังคมอยู่ที่ดอยผาส้ม ทำโรงเรียน นะครับดอยผาส้มโฮมสกูลทำฝายชะลอน้ำปลูกป่านะครับ ทำศาสตร์พระราชา เพื่อให้พี่น้องชาวดอยหมดหนี้หมดสินและรักษาป่า จนกระทั่ง คนค้นคนนะครับรายการคนค้นคนไปถ่ายทำตอนหลวงพ่อดร.สังคมดับไฟป่า และที่สำคัญเราสร้างโรงเรียน ทางเลือกนะครับ เรียกว่าโฮมสกูลดอยผาส้ม อาจารย์ยักษ์ท่านก็ไปเห็นได้ไปเมตตาไปบรรยายนะครับ ให้พวกเราชาว ภาคเหนือนะครับตอนนั้นหลวงพ่ออยู่ที่เชียงใหม่ดอยผาส้มเชียงใหม่ กับท่านอาจารย์สรยุทธ ชยปัญโย จนกระทั่งปี 55 นะฮะปี 55 ก็เลยตัดสินใจมาลงมาช่วยอาจารย์ยักษ์สร้างโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยมาบเอื้องนะครับ อย่างที่ท่านทั้งหลายอาจจะเคยดู คลิปวิดีโอนะครับหรือใน YouTube ชื่อว่า ปูทะเลมหาวิทยาลัย มาบเอื้องนะครับก็เป็นโรงเรียนทางเลือกหรือเป็น Alternative Education ที่โด่งดังที่สุด แห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทย ท่านผู้ชมครับมาบเอื้องนะครับท่านอาจารย์ยักษ์เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมานะครับ ท่านเป็นผู้บุกเบิกจริงๆเป็นขุนศึก ที่ทำให้ศาสตร์พระราชาหรือว่าเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่เนี่ยกลายมาเป็นรูปธรรม อย่างแท้จริงนะครับเท่าที่หลวงพ่อดร.สังคมได้รู้จักท่าน ท่านคือผู้ที่ลาออกจากกปร.เลยครับ มาสร้างศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ มาบเอื้องตรงนี้ครับ ต้องยอมรับและดุษฎีว่าท่านมีความทุ่มเทมากจริงๆ จนเกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ ขยับขยายไปทั่วประเทศตอนนี้ครับ และที่สำคัญครับท่านผู้ชม ปี 2556 ครับ ต้นปี หลวงพ่อดร.สังคมสอนเด็กนักเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย ด้วยเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เพราะหลวงพ่อจบเกษตรบุรีรัมย์เกษตรแม่โจ้ รับอาสาท่านอาจารย์จุใจผอ.คนแรกของโรงเรียนปูทะเลสอนเกษตร แต่ด้วยภารกิจของหลวงพ่อมากครับ ก็เลยขอร้องให้ครูหิ่งห้อย ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวอีสานจังหวัดขอนแก่น ช่วยสอนให้แน่ สอนเกษตรให้แน่อ้าย อาจารย์หิ่งห้อยก็หลวงพ่อ ผมกำลังสร้างโซนอีสานบ่มีเวลาดอกเพิ่นว่าโอ้ยผมก็โอ้ยสั่งนะเฮ็ดหยังละตัวตอนนี้กำลังวาดรูปแผนสวนบุญขอนแก่นมันโอ้ก็สอนมันถ่ายรูปไอ้วาดรูปเป็นเกษตรนั่นตัวว่าซั่นในที่สุดก็กลายมาเป็นวิชาศิลปะชีวิต <laughs> ซึ่งเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ากำเนิด Khok Nong Na ด้วยวิชาศิลปะชีวิตครับท่านผู้ชม สนุกสนานตลกมากเลย และในที่สุดครับ หลวงพ่อก็ได้ความรู้ใหม่จากอาจารย์หิ่งห้อย และก็นักเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย ได้ชื่อ Khok Nong Na มาตั้งแต่วันนั้นครับปี 56 โดยนักเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยกับคุณครูหิ่งห้อยนะครับโอ้ท่านผู้ชมเอ้ยจึงกลายมาเป็น Khok Nong Na ธนาคารน้ำ Khok Nong Na อารยะเกษตร หรือ Khok Nong Na แห่งน้ำใจและความหวังนะครับ จากโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยภายใต้การดูแลของอาจารย์ยักษ์ดร.วิวัฒน์สัญญกำธรและคุณสลิสาสัญญกำธรนะครับ คุณครูหิ่งห้อยผอ.จุใจ ครูอี้หลิง ครูแคท ครูกรเนี่ยทีมงานแรกๆเลยครับท่านผู้ชม เดินไปเดินมาก็มาถึงวัดเราเสียแล้ว ถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องแล้วท่านผู้ชม ขี้โม้เว้าไปหลาย มันยาวมันยืด เปิดพุ่มไม้คว่ำเว้าก็แห้งหลายพื้นนมัสการครับพระคุณเจ้า โอ้ พระคุณเจ้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องท่านผู้ชม ดูสิพระคุณเจ้า ปัดกวาดเสนาสนะ สะอาดสะอ้านครับ ตื่นเลยแล้วครับ เฮ้ย สุดยอดเลยท่านผู้ชมครับ นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องของเรา ท่านผู้ชม ขอให้มีความสุขความเจริญนะ 9 นาที ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขด้วยอายุวันโนสุขขังพลัง ขอเจริญพร